เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทท่านผู้ชมครับ หลายคนบอกเอามาก็ดี มันช่วยเรื่องของค่าครองชีพ
ค่ะ
การดำรงชีวิตได้ บางท่านก็บอกมันจะเสี่ยงเอานะแล้วต้องกู้เงินด้วย เขาก็บอกว่าเอาล่ะทางเลขากฤษฎีกาบอกว่า ถ้าถูกกฎหมายถ้าทำตามกฎหมายทำได้
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่จะทำจะผิดถูกประการใด แล้วก็บอกให้ฟังความเห็นจากหลาย ๆ หน่วยงาน นี่คือแค่ข่าวไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดปปชเองท่านผู้ชมครับ คือวันนี้ที่เป็นประเด็นเพราะว่าคณะกรรมการปปชเขามีมติ รับทราบรายงานกรรมการที่ไปศึกษาไปดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐ กรณี10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละครับ แล้วก็ทำเป็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีนี้ครับ 177 หน้า เสนอที่ประชุมครม.เนื้อหาคร่าวๆว่าเป็นบางข้อเนี่ยนะ อย่างแรกเลยคือมันเป็นนโยบายที่เข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญ สัญญาว่าจะให้ แล้วก็บอกไม่มีการศึกษาความเสี่ยง เปลี่ยนแนวทางจากที่เคยหาเสียงไว้ กับที่แถลงต่อสภาแตกต่างอย่างสิ้นเชิง อันนี้ที่บอกไปท่านผู้ชมตั้งแต่ตอนเปิดรายการบอกว่าได้ทุกคนอายุ 16 ปีขึ้นไปได้คนละหมื่นไม่ต้องกู้ พอตอนหลังบอกเอาละอายุ ได้แต่ต้องมีรายได้ไม่เกินเท่านั้น มีเงินไม่เกินเท่านี้มันไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องกู้ด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าอาจจะกระทำสุ่มเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญ เสี่ยงต่อการขัดพรบวินัยการเงินการคลัง แล้วก็มีข้อมูลจากธนาคารโลก IMF อีกบอกว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤต คือเขาชี้เลยว่าภาวะวิกฤตมันต้องเข้าเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วเงื่อนไขของประเทศไทยจริงๆมันไปถึงหรือยัง ซึ่งก็ยังไม่ถึง แล้วปปช.ก็มีข้อเสนอบอกว่าปรับเปลี่ยนแนวทางแจกไหมให้กับกลุ่มเปราะบาง ผ่านเครื่องมือชี้วัดเส้นความยากจน แล้วพอเปิดรายงานไปนะครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์อยู่ที่บอกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของเพื่อไทยไม่ตรงปก บางช่วงบางตอนฮะเขาบอกว่า อันนี้เอกสารปปช.เลยนะ
ค่ะ
จากกรณีพรรคเพื่อไทยเสนอนโยบายตอนหาเสียงว่าจะแจกเงินให้กับคนอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนคนละหมื่น56 ล้านคน คิดเป็นเงิน 560,000 ล้าน แสดงแหล่งที่มาของเงินกับกกต.ว่ามาจาก 4 แหล่งก็คือบริหารงบประมาณมานะไม่ได้กู้เงิน ซึ่งกกต.ก็บอกว่าการทำโครงการนี้เอามาจากเงินงบประมาณทำได้ แต่ตอนหลังเนี่ยพอเขาตั้งรัฐบาลแล้วในคราวแถลงนโยบาย เงื่อนไขการแจกก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็คือบอกว่าเอาล่ะ แจก10,000เหมือนเดิม ให้คนอายุ 16 ปีขึ้นไปเหมือนเดิม แต่รายได้ต้องไม่ถึง 70,000 นะฮะเงินฝากต้องต่ำกว่า
ค่ะ
500,000 เกินข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ เขาบอกว่าการขยายสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยขยายพื้นที่การใช้จ่ายก็ครอบคลุมระดับอำเภอ มันก็จะต่างจากตอนแรกใช่ไหมที่บอกไม่กี่กิโลเมตรบอกว่าจะมีคนได้สิทธิ์ 50 ล้านคนมีการออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่านโยบายช่วงหาเสียงกับการแถลงต่อรัฐสภามันต่างกัน แล้วจนถึงตอนนี้ไอ้การทำตามนโยบายมันยังไม่ชัดเลยฮะหน่วยงานที่รับผิดชอบยังไม่รู้เลยว่าเป็นหน่วยงานไหนแล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเป็นการหาเสียงโดยที่ไม่พร้อมไม่ดูปัจจัยต่างๆอย่างรอบคอบทั้งเศรษฐกิจทั้งกฎหมายว่านโยบายทำได้ไม่ได้ก็เลยเป็นการทำนโยบายที่ไม่ตรงปกกับที่หาเสียงไว้ อาจจะไปเข้ากรณีตัวอย่างหาเสียงที่มีลักษณะสัญญาว่าจะให้ ถ้าเป็นแบบนั้นอีกมันอาจจะไปขัดพรปฮะ2561 มาตรา 73 วงเล็บ 1 หรือมาตรา 136 วรรค 1คือตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าอ้าว ตอนที่ออกนโยบายท่านผู้ชมจะงงทำไมตอนนั้นไม่ห้ามมาห้ามตอนนี้คือตอนออกนโยบายท่านบอกว่าจะทำแบบนี้เลยนะเอาเงินจากตรงไหนมาทำ พอเป็นแถลงนโยบายตอนได้ตั้งรัฐบาลและแถลงนโยบายมันเป็นอีกแบบหนึ่งก็ต้องมีการปรับมีการจูนและพอมาจนถึงตอนนี้จริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าพอมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเนี้ยมันอาจจะไปขัดและสัญญาว่าจะให้ฮะ
จะทำจริงๆ ค่ะ ค่ะโอ้โหแล้วจะไปต่อได้ไหมคะเนี่ยทั้ง คณะกรรมการกฤษฎีกาทั้งปปช. ก็เลยต้องไปถามคุณจุลพันธ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยนะคะท่านบอกว่าคำเสนอแนะของปปช.ที่ส่งมาเนี่ยยังไม่ถึงมือรัฐบาลน่าจะอยู่ระหว่างการเดินทางแต่ว่าตอนนี้อัพลงโซเชียลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ช่วงเช้าเนี่ยนะคะมีการตัดสินใจเลื่อนประชุมก็ยอมรับว่าเมื่อช่วงเช้านี้ก็จะมีการประชุมเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน สาเหตุอื่นยังไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าต้องรับฟังรอบด้านก่อนถ้าเร่งประชุมเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่ารวบรัดไปหรือเปล่าอ้าว ท่านจุลพันธ์ขาแล้วจะประชุมกันวันไหนท่านบอกว่าคงจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าขอดูเอกสารก่อนขอดูรายละเอียดก่อนก่อนจะนำเข้าสู่คณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งคำตอบของกฤษฎีกาด้วยทั้งข้อเสนอแนะของปปช.ด้วยต้องทำให้ถูกต้องและครบถ้วนจะได้เดินหน้าโครงการต่อเพราะฉะนั้นยังตอบไม่ได้นะคะว่าจะประชุมก่อนครม.สัญจรที่ระนองหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้หนังสือมาถึงก่อนนะคะคุณจุลพันธ์บอกแบบนั้น แล้วนักข่าวก็บอกว่าโอ๊ยในเมื่อปปช.ให้ความเห็นมาแบบนี้มันยังเดินต่อได้ไหมโครงการนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่านาทีนี้ยังตั้งเป้าเอาไว้เหมือนเดิม เวลามันเริ่มกระชั้นยอมรับแหละไม่ได้ปฏิเสธแต่พอมันมีความเห็นเข้ามาทั้งกฤษฎีกาและปปช.ในฐานะคณะกรรมการก็ต้องรับฟังความเห็นรอบด้านเพื่อที่จะสามารถคลายข้อห่วงใยให้คลายกังวลลงได้ถึงจะเดินหน้าต่อทีนี้ก็มีแบบว่าข่าวมาบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลอาจจะลดขนาดของโครงการลงอาจจะแบบว่าเงินเนี่ยจาก 500,000 เหลือ 300,000 ล้าน แล้วก็มาใช้งบปกติ คุณจุลพันธ์บอกว่าไม่เห็นมีการพูดคุยกันเลยเรื่องนี้แต่ว่าสื่อนะเอาไปนำเสนอข่าวแบบนี้ทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ยก็อยู่ทุกชุดนะแต่ว่าไม่เคยมีพูดเรื่องนี้ไม่เคยมีว่าจาก300,000 500,000 ล้านเป็น 300,000 ล้านแล้วก็ไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนด้วยยืนยันว่านาทีนี้นะยังไม่มีแผน2รอดูตรงนี้ให้จบเรียบร้อยก่อน
ฮะ
แล้วถามว่า ถ้าเกิดว่าพรก.กู้เงินจะเป็นตัวเลือกถ้าเกิดว่ามันออกพรบไม่ได้เนี่ยเป็นพรก.ไหมคุณจุลพันธ์บอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การออกพรก.รัฐบาลยังไม่ได้คิดแล้วก็ยังไม่ได้พิจารณาเพราะว่าการออกพรก.เนี่ยมันเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีมันใช้ได้ตลอดแหละแต่ว่ายังไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะแล้ว บอกด้วยนะคะว่าวันนี้มีการประชุมครม.เองมีการพิจารณางบปี 68 ในวาระ 2 ก็คือการพิจารณากรอบวงเงิน 3.6 ล้านล้านบาทจัดเก็บรายได้กว่า 2.7 ล้านล้านบาทเพื่อกู้ชดเชยการขาดดุล 7.1 แสนล้านบาทซึ่งครม.อนุมัติแล้วนะคะและเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณปี 68 กรอบเวลามันจะเหลื่อมกันเล็กน้อยเมื่อพิจารณางบปี 67 เสร็จก็จะพิจารณาปี 68 ทันทีเลยแล้วก็จะเร่งทำให้เสร็จเพื่อให้ทันกรอบการใช้เงินในปี 68 ในเดือนตุลาคมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายในงานสัมมนางบปี 68 ว่าจะมีการตั้งงบสำรองเอาไว้ใช้ไอ้โครงการดิจิทัล 10,000 บาทไหมท่านบอกว่าไม่มีการพูดคุยในการประชุมครม.ในครั้งนี้นะคะ
ฮะ แหมท่านผู้ชม
ไม่มีแผน2
คือพอถามคุณหน่อยเพ็ญพันธ์เนี่ยนะท่านผู้ชมเป็นเคยทำงานข่าวมาแบบนี้เนี่ยหลายครั้งนักข่าวถามก็จะถ้าเป็นแบบนี้จะทำแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ
มันจะมีทางออกต่อไปใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมมันต้องถามอย่างนั้น
เราก็ต้องถามไปเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
look forward มองไปข้างหน้า
ใช่
แต่ไปถามนักการเมืองตอนนี้ ยังใจเย็นๆ
หนักแน่นมั่นคง
อย่าเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งถามยังไม่เกิดอย่าเพิ่งถาม
ยังไม่เกิด <laughs>
เอาให้เกิดก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณจุลพันธ์นะผู้ชมรองนายกภูมิธรรม